When I'm scared, I find myself thinking about you.
ดีทุกท่านนะครับวันนี้KruDoi สี่คูณสี่ก็พาทุกท่านมาที่ศูนย์ อีซูซุสันป่าตองนะครับมาแนะนำรถตัวใหม่นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำสองรุ่นด้วยกันนะครับคือรุ่น อีซูซุสี่ประตู โฟร์ wheel นะครับแล้วก็นู่นครับคันโน้น เป็น มิวเอ็กซ์ ตัวใหม่ครับราคาเริ่มต้น ล้านสองนะครับคันนี้ก็ล้านสองเหมือนกันครับเป็น โฟร์ wheel เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า จะเป็นอย่างไร เรามาดูที่ตัวแรกกันก่อนนะครับนี่คือ V-Cross ตัวใหม่นะครับสองพันยี่สิบสี่ไฟหน้าใหม่ครับ ไฟหน้าใหม่ นะครับนี่ด้านหลังนะครับเป็น ไฟท้ายตัวใหม่ครับ นี่ครับสวยงาม นะคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ล้านสองเป็น โฟร์ wheel นะครับมีดิฟล็อกมาให้มีระบบ ช่วยเรื่องความปลอดภัยนะครับหลายอย่างนี่ด้านในครับ อ๋อดูหรู ดูหรูดูดีมีสไตล์นะครับ นี่ครับ อ่าเป็นคันนี้เป็นออโต้นะครับ นี่ครับดิฟล็อกอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปรับเฉลยนะครับอาวุธเด็ดของอีซู นะครับ นี่หน้าจอ กว้างขนาดเก้านิ้วครับ นี่นะครับหน้าปัดเรือนไมล์นะครับมีจอแสดงผลให้ด้วยนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับคันนี้ เป็น โฟร์ wheel นะครับนี่ขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่ตรงนี้ครับ สอง เอช สี่ เอช แล้วก็ ซี แอล นะครับ น่าสนใจมาลองกันที่โชว์รูม อีซูซุศาลาสันป่าตองได้นะครับ ดูด้านหลังกันบ้างนะครับ นี่ครับนี่ที่นั่ง ด้านหลังคนขับครับ กว้างขวางครับ นี่เบาะสวยงามครับผมเป็น พูแม็กระบายความร้อนนะครับ มีช่องแอร์ ด้านหลังมีช่องชาร์จแบต นะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน ครับพื้นที่ข้างหลัง กว้างครับนี่ครับ นั่งดูครับโอ้โหเหลือเยอะแยะครับนี่เหลือระยะเข่า เยอะเลยแม้กระทั่งแม้การเอนเบาะนะครับก็ยังเหลือพื้นที่เยอะ นะครับเดินทางไกลสบายๆครับ มีที่จับให้ครับนี่โอ้นั่งสบายครับนี่กว้าง รถครอบครัวครับผมข้างหลังก็ใส่ของได้เป็น นี่เป็นกระบะให้นะครับใส่ของได้เลย สี่ประตูนะครับ V-Cross สองพันยี่สิบสี่ สวยงามทุกมิติครับ นี่ครับคันนี้ตัวเริ่มต้นนะครับ มิวเอ็กซ์ สองพันยี่สิบห้า ตัวใหม่ครับ นี่ไฟ Daylight Daytime ใหม่นะครับ สวยงามกระจังหน้าใหม่มาเปลี่ยนใหม่หมดนะครับนี่ครับ นี่เป็นตัวเริ่มต้น นะครับล้านสองนะครับ นี่สวยๆครับไฟท้ายสวยงาม นี่ด้านหลังนะครับ โอ้สวยทุกมิติดูด้านในกันนะครับ นี่ สวยงามครับผม นี่ครับระบบ ช่วยพยุงลงเขาระบบ กันล้อฟรีทางลื่นนะครับ นี่ เป็นไม่เป็นก้านเบรกแล้วนะครับเป็นแบบ นี่ทันสมัยขึ้นมานะครับจอขนาดเก้านิ้ว นะเรือนไม้นะครับสวยงามครับ นี่สำหรับตัวเริ่มต้นนะครับ หนึ่งล้าน นะครับหนึ่งล้านสองแสน นี่ด้านหลังครับกว้างมากครับ นี่นะครับโอ้นี่เหลือพื้นที่เยอะมากครับ นี่นั่งดูแล้วครับ ด้านหลังนี่ด้านหลังเจ็ดที่นั่งนะครับนั่งได้ โอ้โหกว้างมากครับ นะครับรถครอบครัว นี่เลยโอ้โห พรีเมียมสุดๆครับนี่จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ มาสนใจมาทดลองขับกันได้นะครับที่ อีซูซุศาลาสันป่าตองนะครับ พี่ๆเซลล์นะครับยินดีให้บริการให้คำแนะนำ นะครับ เป็นตัว อาร์ เอส นะครับ นี่โอ้ ตัว อาร์ เอส ก็จะ เดินได้สีเขียวสวยๆนะครับ นี่เลย อ๋อจอใหญ่ๆครับ นี่เป็นออโต้ครับ นี่ระบบ โฟร์ wheel นี่ครับ นี่คือ ตัว อาร์ เอส นะครับราคาเพิ่มขึ้นฟังก์ชันจัดเต็ม นะครับ อันนี้ครับตัว อาร์ เอส มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับนี่เป็นแถบเป็นไฟจริงๆเลยนะครับอยู่ข้างใน สวยงามมากครับนี่ครับเห็นในที่มืดครับ ครับข้างหลังนะครับเป็นดิสเบรก นี่เลยครับด้านหลังเป็นสปริงนะครับไม่มีแหนบ นี่เป็นสปริงครับนุ่มแน่นอนเข้าโค้งหนึบหนึบ ข้างล่างนะครับโอ้โหเนี่ยคานใหญ่มากครับ นี่เลยนะครับโอ้แข็งแรงมาก